สวัสดีครับ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด วันการต่อสู้ในยูเครน แอดมินเป็นคนที่ไม่ยอมรับการลุกรานยูเครนของรัสเซียนี้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ควรมีใครไปลุกรานใคร ในเมื่อแบ่งประเทศกันไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้ชัดเจนแล้วว่ารัสเซียเนี่ยต้องการดินแดนของยูเครน เหตุผลสารพัดที่รัสเซียอ้างขึ้นมาในตอนแรก มันดูไม่สมเหตุสมผลนี้อยู่แล้ว สองปีกว่าความเสียหายนี้เกิดขึ้นมากมาย มันเป็นความเสียหายที่ไม่ควรเกิดขึ้น ตั้งแต่ปูตินชนะการเลือกตั้งครั้งล่าสุด รัสเซียก็โจมตียูเครนนี่มากขึ้น รัสเซียพยายามโจมตีกรุงเคียฟ พยายามโจมตีเขื่อน เพื่อหวังให้ประชาชนนี้ได้รับความเดือดร้อน กองเชียร์รัสเซียอาจจะดีใจที่รัสเซียโจมตีแบบนั้นแบบนี้ แต่ถ้ามีเวลาคิดนะครับ นี่คือการลุกรานคนอื่น และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เกิดเหตุขึ้นในรัสเซีย มีกลุ่มกองกำลังที่อ้างว่าเป็นกำลังจากตะวันออกกลาง เข้าไปโจมตีในงานคอนเสิร์ตชานกรุงมอสโก ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หกสิบ ราย บาดเจ็บนี้จำนวนมากนะครับ เอาจริงคนส่วนมากรวมถึงแอดมินก็ไม่ได้ยินดีกับเรื่องนี้ เพราะว่าผู้สูญเสียก็คือประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง สุดท้ายประชาชนเป็นผู้รับเคราะห์ จากข่าวบอกว่ารัสเซียเนี่ยกำลังสืบสวนเหตุการณ์ แต่ว่าแอดมินคาดว่ารัสเซียคงโทษยูเครนนี่มากกว่า ที่จะไปโทษกลุ่มกองกำลังในตะวันออกกลางที่มาอ้างความรับผิดชอบนะครับ เพราะมันสามารถนำมาสร้างการรับรู้ให้กับชาวรัสเซียได้ดีกว่า ต้องการให้ชาวรัสเซียเนี่ยสนับสนุนรัฐบาลรัสเซียได้ดีกว่านะครับ ซึ่งเหตุการณ์โจมตีในรัสเซียก็น่าคิด เพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ออกมาเตือนว่าจะมีการโจมตีในรัสเซียนี้ล่วงหน้า แต่ว่ารัสเซียก็รับมือนี้ไม่ได้ เอาจริงๆฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซียก็มีเยอะ ไม่ใช่เฉพาะยูเครนนะครับ มีหลายกลุ่มที่อยากแยกจากรัสเซีย อธิบายเพิ่มเติม รัสเซียเนี่ยเป็นการรวมกันแบบสหพันธรัฐ ก็คือมีหลายเผ่าในประเทศคล้ายกับพม่านะครับ รัสเซียใช้กำลังในการรวบรวม ก็ย่อมมีบางกลุ่มไม่พอใจนี้อยู่แล้ว ยิ่งเกิดสงครามยูเครนขึ้นมา รัสเซียมีการเกณฑ์ทหารจำนวนมากนะครับ และส่วนมากรัสเซียก็ไปเกณฑ์มาจากชนเผ่ารอบนอก ความไม่พอใจมีอยู่แล้วเช่นกันนะครับ ส่วนการโจมตียูเครนของรัสเซีย รัสเซียก็เร่งโจมตีในช่วงที่ยูเครนนี่ขาดแคลนอาวุธ โดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศยูเครนก็เหลือน้อยนี่เช่นกัน รัสเซียจึงใช้ขีปนาวุธที่สะสมมาสักระยะแล้ว เก้าสิบ ลูก โจมตีไปที่ยูเครนนะครับ รวมถึงใช้โดรนอีก หกสิบ ลำ ก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับยูเครนได้ ทำให้ไฟฟ้าดับนี่เป็นวงกว้าง รวมถึงรัสเซียพยายามใช้ขีปนาวุธ แปด ลูก ในการโจมตีเขื่อนของยูเครนได้รับความเสียหายไปนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นเขื่อนแตก จุดมุ่งหมายของรัสเซียก็คือสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน อันนี้ก็เพื่อกดดันรัฐบาลของยูเครน ซึ่งรัสเซียทำมาโดยตลอดในสงคราม สอง ปีกว่านะครับ รัสเซียโจมตียูเครนครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่ในรอบหลายเดือน เป็นการโจมตีแบบ แอล อาร์ เอ หรือว่า Long Range Aviation รัสเซียใช้ตู เก้าสิบห้า อย่างน้อย สิบ ลำ พร้อมด้วยมิก สามสิบเอ็ด ใช้ขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็คินเซา แน่นอนว่าปล่อยจากนอกระยะ ไม่กล้าเข้าไปในเขตของยูเครนนี้อยู่แล้ว เป้าหมายของรัสเซียก็คือกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน ยูเครนนี่รายงานว่ารัสเซียส่งโดรนชาฮิดมา หกสิบสาม ลำ ยูเครนนี่สกัดได้ ห้าสิบห้า ลำนะครับ รัสเซียส่งขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง มา สี่สิบ ลูก ยูเครนนี่สกัดได้ สามสิบห้า ลูก รัสเซียส่งขีปนาวุธ เค เอช ห้าสิบเก้า มา สอง ลูก ยูเครนสกัดได้ สอง ลูก สิ่งที่ยูเครนสกัดไม่ได้ก็คือ อิสกันเดอร์ เอ็ม สิบสอง ลูก เค เอช ยี่สิบสอง ห้า ลูก ขีปนาวุธคินเซา เจ็ด ลูก ขีปนาวุธ เอส สามร้อย อีก ยี่สิบสอง ลูก เราจะเห็นว่าครั้งนี้นะครับ ยูเครนเนี่ยสกัดได้น้อยมาก สรุปยูเครนสกัดได้ เก้าสิบสอง จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ลูก ทำให้ยูเครนนี่เสียหายนี่พอสมควร ก็เนื่องมาจากระบบป้องกันของยูเครนนี่เหลือน้อยแล้ว ตอนนี้ยูเครนเนี่ยพยายามร้องขอระบบป้องกันจากยุโรป ซึ่งมันก็ไม่ง่าย เพราะว่ายุโรปก็ไม่ได้มีเยอะนี่ขนาดนั้น ตอนนี้ต้องรอดูว่ารัสเซียจะมีขีปนาวุธมาโจมตีต่อเนื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าต้องหยุดรอสะสมใหม่ ถ้ารัสเซียยังโจมตีต่อนะครับ ต้องยอมรับว่ายูเครนเนี่ยป้องกันได้ยาก กรุงเคียฟจะเสียหายนี่เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นล่มสลายในตอนนี้นะครับ เราต้องรอดูว่ายุโรปเนี่ยจะจัดหาระบบป้องกันให้กับยูเครนนี้ได้หรือไม่ และรัสเซียจะมีขีปนาวุธมาโจมตีต่อเนื่องนี้หรือไม่ เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ